ความเดิมตอนที่แล้ว โรนัลโดและเมสซี่ได้เดินทางมาชมเกมที่ซาอุดิอาระเบีย แต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เพราะที่นี่มีนักบอลซุปเปอร์สตาร์อยู่รวมกันเต็มไปหมด แถมยังไปสืบจนรู้ได้อีกว่า ตอนนี้กลุ่มทุนซาอุได้กว้านซื้อทีมฟุตบอลจากทั่วโลกเพื่อดึงบรรดานักฟุตบอลชื่อดังให้มารวมตัวกันที่นี่ จนทำให้โลกฟุตบอลเสียหายไปหมด หลังจากนำเหตุการณ์ต่างๆมาประติดประต่อกัน และทำการเปรียบเทียบกับไทม์ไลน์ของโลกปกติ ทั้งคู่ก็พบว่าจุดเปลี่ยนหลักๆที่ไม่เหมือนกันกับไทม์ไลน์ปกตินั้น ไม่ได้มีแค่การมากว้านซื้อสโมสรใหญ่ๆเพียงเท่านั้น แต่ทว่านักเตะซุปเปอร์สตาร์ยุคใหม่หลายๆคน ถูกกว้านซื้อตัวไปตั้งแต่ช่วงที่ยังไม่มีชื่อเสียง อย่างเช่น เอ็มบัปเป้ หลังออกจากโมนาโกก็ถูกซื้อตัวไปซาอุทันที เช่นเดียวกับฮาแลนด์ที่ก็ถูกดึงตัวจากมอลเดอร์และย้ายไปที่ซาอุทันที ทั้งเอ็มบัปเป้ทั้งฮาแลนด์เรื่องนี้นายว่ามันแปลกๆปะพวกนายทุนซาอุมันรู้ได้ยังไงว่านักเตะคนไหนจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคต นั่นน่ะสิ พวกเขาไม่ไปซื้อนุนเยสหรือซานโชเลยเหรอเนี่ย เหมือนกับว่าพวกมันรู้อนาคตอย่างนั้นแหละ พวกเขาได้ย้อนเวลาไปยังช่วงที่เอ็มบัปเป้ยังเป็นเพียงดาวรุ่งที่โมนาโก เพื่อเข้าไปเฝ้าจับตาดีลการย้ายตัวไปซาอุอย่างใกล้ชิด โรนัลโดและเมสซี่ได้แอบอยู่ในห้องของนายทุนชาวซาอุ เพื่อจับตาดูว่าใครอยู่เบื้องหลังกันแน่ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ ตอนนี้เราได้เอ็มบัปเป้มาไว้ในกำมือแล้ว สุดยอดซูเปอร์สตาร์ของโลกในอนาคต สุดท้ายมันก็กลายเป็นเด็กของเราแล้วครับ ครับ ครับผม ผมจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วมันมีคนอยู่เบื้องหลังจริงๆด้วย พวกมันรู้ก่อนจริงๆด้วยว่าจะต้องซื้อใคร ซิ่งไปเลยเพื่อน อย่าให้มันคลาดสายตา ได้เลยนี่ก็ซิ่งสุดชีวิตแล้ว โรนัลโดและเมสซี่จึงได้แอบตามนายทุนชาวซาอุไปยังตึกร้างแห่งหนึ่ง เป็นไปตามแผนเลยครับ ตอนนี้นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ทั้งหมดก็อยู่ในมือของเราและพร้อมส่งตรงไปที่ซาอุทันทีครับ
ทำได้ดีมาก เราแค่ต้องไปกวาดต้อนซื้อนักบอลเก่งๆ มาก่อนที่พวกเขาจะเฉิดฉาย และเมื่อต้องเจอกับสุดยอดนักบอลจากลีกซาอุของเรา ไอ้พวกนักบอลรุ่นใหม่อ่อนๆ จะมีปัญญาอะไรไปสู้ หลังจากนั้นเราค่อยกว้านซื้อทีมใหญ่ๆที่กำลังตกต่ำลง เท่านี้ลีกซาอุก็จะมีแต่สุดยอดนักฟุตบอล แล้วต่อจากนี้โลกฟุตบอลก็จะตกอยู่ในมือของข้าผู้ครอบครองลีกซาอุ ในโลกฟุตบอลจะไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าข้าอีกแล้ว
เป็นแผนที่ชาญฉลาดมากเลยครับท่าน พวก เอฟ ที เอฟ เอ ไม่มีทางตามแผนนี้ทันแน่นอน
เป็นแผนที่ชาญฉลาดอย่างนั้นเหรอ <laughs> นายคิดแบบนั้นด้วยหรือเปล่าล่ะ เมสซี่
ฮะ ในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีนะ
ผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกฟุตบอล
ดูฟุตบอลสนุกนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า